สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกันกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าค่ะ วันนี้ค่ะ ไม่สวยนะคะ แต่ไม่ว่างค่ะ
สบายดีป้าลุงเอื้อยอ้ายทุกคน
สบายดีป้าลุง
อ้าว คือไม่เด็กน้อยมาอีกคนหนึ่งน่ะนะ
ป้าลุง
น้องวิกตกใจ
เดินหน้าเด็กน้อยบ่
ว่าจะไปหาเจ๊อำมาลาค่ะพี่น้อง เจซีกำลังมาชวนไปหาเจ๊อำมาลาค่ะ อันนี้เด็กค่ะ เด็กน้อยหรือผู้ใหญ่
แล้ว
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่บ่ ใหญ่จำได้
ข่อยนี่เป็นเด็กน้อย
10
10 ปีแล้วบ่ 10 ปียังจกข้าวกินบ่เป็น
เป็นนะ
เป็นแล้ว โอเค
เป็นแล้วบ่
ไปหญิง
ไป
เดินทาง
ไปเลยค่ะพี่น้อง ไป
ห้ามลากัน
พบไปพ้อกันอยู่ที่บ้านอำมาลาต่อนะจ๊ะ แล้วก็มาฮอดเฮือนอำมาลาเลยจ้ะพี่น้อง นาง โอ้ย จักทันทีมา จักทันทีแปลงร่างค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สบายดี
เอามาฮอด โดย แม่ย่าเพิ่น
สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนเนาะ อันนี้ก็คืออำมาลาเองเด้อเจ้าค่ะ
แม่นบ่
อันนี้คืออำมาลากากี โดย ราชินีแห่งท้องทุ่ง
มันแม่นบ่
ก็มีบ้าน แล้วก็มีรถพร้อม มีคอนโด มีบีบี มีตุ๊กตาบาย โดยเจ้าค่ะ
พี่น้อง
ถีบมันลงกัน
นางเปิดช่องใหม่เนี่ยนางเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยค่ะ
ผีตัวใดมาเข้าสิงหล่อน
มันคือเปลี่ยนจังซั่น มันคือบ่แหวนแหวนคือเก่า เอาเว้าแฮงก็บ่ได้บัดนี้
แหวนแหวนจัง
เกือบลืม เกือบลืมตัวเมื่อกี้
แหวนแหวนจังไหน ฉันบ่เคยเป็นแนวนั้นจักเทื่อ
มึงมีปัญหากับแอนกกลีนมึงคือแนวใด มึงเป็นจังใดเดี๋ยวนี้ฮะ
ลิ้นฉันบ่คือเก่า
ถามมัน
มันปีนขึ้นมาใหม่
ปีนลิ้นว่าวพี่น้องเอ้ย นางบ่ได้เปลี่ยนคือผามือนะคะ ลิ้นน่ะนางกับปีนขึ้นมาง่ายแล้วก็เป็นเสียงนี่บ่คะ
มาจังเอาคือขาต้องเรื่องมาแต่ใส่
จึงว่ามานำกันดีๆ ไปมาฮอด
ฉันสั่งวิกมาใหม่ สวยบ่คะพี่น้อง ดูสิ สวยเหมือนผมการ์ตูนเลย
ผมกะสีบอน ผมกะสีบอนคักแน่นะจ๊ะ
เส้นใหญ่นะคะ ผมเส้นใหญ่
ไปเฮ็ดจุฬานได้มาเนี่ยนะ จะบอกนะว่าอปีซาลอนน่ะบ่แม่นเด้อค่ะ
อย่าไปทำเลย บ่ดี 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 บ่เลิศ เก็บคาน ทำมันขนาดกระแพงก็ดอก 2-3 พัน ซื้อมา 10 บาท เพราะว่าเก็บ 3,000 เออ กูก็เงิดอยู่
อ้าว
ถิ่มอยู่ จักมือ
ไปแต่งยามใดกะอันปองเก้าบ่ว่าจะเถื่อบ่
เออ
เออ กำไรแปดเถื่อ เก้าเถื่อ 10 เถื่อ
กูได้สิเป็นบ้าใจเนาะ ค่ะ มื้อนี้กะได้ข่าวว่านางเปิดช่อง เพราะว่าเจซีบ่ได้มาเมื่อวานนี่พี่น้อง หวยออก
ตกข่าว
เห็นเธอ เจเจี๊ยบมา ก็กูไง
เธอน่ะตกข่าว
10 บาท แต่ก็ดีที่พวกนางบ่ไปแล้ว บ่ได้วุ่นวาย แล้วก็เจซีก็ลักถืกเลขค่ะ
ถ้าไปคือสิบ่ถืกบ่
บ่ได้อันฮู้เมื่อ บัดมาเบิ่งเลข เอ้า มันคือออกแล้ว เอ้า กูถืกเลข
ฉันสิตบเธอ
เอ้า สิตบฉันเรื่องอีหยัง
ใส่เธอบอกว่าสิเซาซื้อเลขสิกินยาออก
เอามาเลย
เนาะ
เอามาเลย
คันบ่ซื้อมันสิถืกบ่
เอา กูก็ซื้อหมดจักบาทเอง 300-400
เทื่อนี้ก็ 300-400 เนาะ เทื่อหน้าเด้ล่ะ
300-400 ก็ฉันถืก ฉันก็ได้ 2,000
บัดยามเธอบ่ถืกนั่นได้ซั่น
ก็ฉันก็บ่ได้ซื้อต่อ ก็ฉันออกเลยเด้ ก็ยังว่าฉันออก โอ้
ออกแล้วไปคือซื้ออีกอยู่ซะ
ก็ฉันลองหยอดเบิ่งซื่อๆ มื้อวานนี่มันหักถืก มันฟุก
เนี่ย มันบัตรฮอดเนี่ยมันออกก็ออก เงินในกระเป๋าน่ะออก
อ๋อ เจนะ
ขึ้นถามผ่ามาจาก
ยันแม่
มันไปบายเนี่ยพอไหวติ ทะลุถึกเลขสิซื้ออันไฟอัน ไฟโซลาร์เซลล์ไป
ซื้อไปแล้ว
ซื้อไปเลย
เออ
บัตรเฮาได้สะ บัตรฉันได้สะ เออ คันถืกเลข เออ อันยังก็เว้าเบิดอยู่ คันถืกเลขสิซื้อตู้เย็นมาถวาย
กะของมึงบ่ได้ซื้อเฮ้ย
คันแม่นซื้อก็บ่ถืก บ่ได้คิดว่าสิซื้อโตมันสิมันออก
คันแม่นซื้อแล้วสิซื้อหยัง
ซื้อ 74 คิดว่านะ
แต่ยิ่งแคบกูน่ะมัก 7227 เลยว่า 27 มันไปออกเลขเวียด กูเลยซื้อต่อ ฉันก็ซื้อแค่นั้นแหละ ฉันก็จบค่ะ
เอาขาตั้งกล้องมา
บ่ต้องใส่ดอก ถือ
ทั้งว่านี่เลขดังๆ นี่มันมาออกเลขอันเวียดเหรอ
227 ค่ะเมื่อวาน
เอาไป
เอาบ่แม่นหลานเธอบอกหาชื่อฮอลลูกฮอลหลาน
ต่อไปก่อนเด้อพี่น้อง ฉันไปเอาขาตั้งกล้องก่อน มือมันอันนั้นน่ะ มันกล้องมันทางนี้บ่ดีอยู่น่ะ ไปสาดไปแล้ว 99 เหลืออยู่ 5 เปอร์เซ็นต์
บอกแค่ว่าน่ะแค่สมัคร
เรือพระราชวัง
เออ ประสาทไปแล้ว แต่เรือพระราชวังหล่อน
สวัสดีค่ะ อ่ะ ถ่ายใหม่ก่อน
เก้า
ตัวเก้านั่นแหละ
กันยังไว้สต็อปไปก็ได้อพี่น้อง
ฉันสต็อปมาแล้ว เอาฉันบ่เห็น ฉันไม่ได้ออกกล้องนะพวกเธอหรอก ฉันก็อยากออกกล้องเนาะ
เห็นว่าแล้วนี่ก็มีเงินอยู่ได้ถิ่มไปทั่วทิศทั่วแดน
แหมแบกกระโปรงกระเป๋ามาจะมาทวงหนี้ฉันละสิเนาะ
เออ
เออ
นั่น
เออ
เขาก็จื้อได้
ขนาดเว้ายังบ่เชื่อ
35,000 นะ
นางก็ยังอัน นางก็ยังบ่คิด นางคิด เออ เอามาเทือน เอา อีนี่มันไปขอเขามาให้กูบอก
ลืมเรื่องของเรื่องเฮ้ย กูงาม กูภูมิใจในวีคของกูอยู่เด้
จะเป็นเจ้างามเนาะ
ค่ะ ต้องเหลือง
ผมจะเป็นงามเนาะ จักปีแล้วจะบ่ได้สระผมมันนี่นะ
ถามเหียมาลาก่อน เขาจักปีแล้วมันบ่ได้สระผมมันนะ
บ่ จักปีแล้วบ่ได้สระผม
เปิดช่องใหม่ มึงก็ต้องเปลี่ยนใหม่สิ
เออ
ผมมึงนะมึงต้องสวย
ต้องสวยแล้วนะ
ต้องสวยเหรอ
เออ
นางบอกว่า
มีนะ
เออ ไม่เป็นไร หาวมีก็ไม่เป็นไร อาปีซาลอนบริญาตค่ะ
นางบอกว่าคันนางหวีผมสระผมเลยนางสิเป็นไข้ค่ะ นางถือเคล็ด
เออ เราต้องเปลี่ยนคลิปใหม่แล้ว ของเรา เฉพาะของเราเนาะ
ใช่
ช่องของเธอต้อง
เนี่ย ผมอันหางมาแดงๆ นี่ก็ไปตัดออกได้แล้วค่ะ
ช่วยชีวได้ตัดสกินเฮดเลยจะบอก <laughs> เป็นไอ้คำบ่อนเป็นยังเฮ้ย
ก็จะมาขึ้นอย่างกระรอกกระเรียแต่ตัดห่างอันนี้ซื่อๆก็สิ
เฮ้ยเป็นไอ้คำบ่อนเป็นยังไง นะ FC ปัจจุบัน
โอ้โห
จะไปแนะนำเป็นตัวของตัวเองอันเดิมน่ะดีแล้ว <laughs> เนาะ
ว่า
แม่น
อำมาลาทำไมดูไม่สดชื่นเลยอ่ะ
เราหยอกกันซื่อๆแหละพี่น้องเอ๋ย
เดี๋ยวเราเปลี่ยนลุคใหม่แล้วก็เดี๋ยวก็ ลุคเดิมเหมือนดีแล้วอะไรประมาณนี้
ไม่มีไม่ลุคใหม่นะดีแล้ว
สำแดงปัจจุบัน ฉันก็จะเปลี่ยนนะฉันจะเปลี่ยนหน้า <laughs> เดี๋ยวนี้
มึงน่ะมันเปลี่ยนไม่ได้ดอกนี่ตัดคอไปเลย
ตัดข้อทิ่มโลดเลย
พี่น้องเดี๋ยวจะสัมภาษณ์เพื่อนว่าถ้ามีเงินจะทำอะไรก่อน
ทำหน้า
ทำหน้า
เอาว่าเรื่องอย่างก้อนนะ
ทำหน้าคนจะให้เป็นหน้าหมาหรือยังไง ฮะ
เปลี่ยนจากหน้าผีเป็นหน้าคนค่ะตอนนี้ทำ
จากนะพี่
มึงก็ตอบมึงก็ถามคำถามมัน
ใช้แอปหน้าผีอยู่ บอมึงละสิถามว่าไอ้สิเอาไปเฮ็ดอีหยัง
สั้นๆแน่
เออก็บอก
ในโตกับมึงกับว่านั่นนี่นะกว่า
เออ
ถ้ามีเงินเจ้าเสี่ยวเงินนั้นไปเฮ็ดหยังในโตเจ้า
ก่อนอื่นเบิดนะบอก
ก่อนอื่นเบิด
โดยขอบใจสำหรับคำถามสำหรับน้องเองกับน้องคิดว่าน้องสิไปเปลี่ยนหัวโอ้ยเปลี่ยนนางหน้าน้องเนาะเพราะว่าน้องแย่งกระจกบันไดในน้องเห็นแต่ผีเห็นเด้แล้วน้องเลยย้านน้องคืดย้านน้องเห็นแยงแว่นและน้องย้านน้องตื่นเจ้าของตลอด
แม่นอยากมีเงินก็เลยอยาก อยากเห็นคนในกระจก
แม่นก็ ชีวิตนี่เนาะ ก่อนตายก็อยากเห็นอันคนในแว่นแน่นะพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ส่องแว่นคันยามใดก็เห็นแต่ผีแล้วหลอนเจ้าของแห้งเดี๋ยวนี้นะ
เอาบ่คิดจะเฮ็ดนมหกเต้าหรือว่าเฮ็ดเช็ดจิ้มมันหกกีบหรือจังใด
หกขีด 3,000 ลืบว่าสั้นวะ
เอาซับพลืบนะเอารถมาประมาณ 2-3 กีบ
สองขีด
แม่นเฮ็ดให้น้อยๆกีบ
เรื่องนั้นน้องมาทันได้คืดเธอเนาะน้องคืดแต่เฉพาะหนังหน้าของน้องก่อนเนาะเอ้ย ไอ้สำหรับนมหกเต้า บ่จำเป็นน้องว่า แค่มีหนังหน้าเป็นอาวุธก็พอแล้ว
เอาแค่ซี่กับพ่อบ่
บอน้องเอาสองขวัญเฮ็ดมาอันเก่านี่แหละ
นึกว่าเอาแค่ซี่
แล้วเจ้าเด
จะสิมาย้อนข่อย
เอาก็ต้องถามไปทุกคนเลยเนาะ
เอาขอยจะอยากถามคืนก็บ่ได้บ่
ข่อยเป็นผู้ตั้งคำถาม
ถามนางเท่าเด้อ
เจ๊เจี๊ยบเดเจ้าค่ะพี่น้องมาฟังเบิงเจ๊เจี๊ยบถามเจ๊เจี๊ยบมีเงินสักก้อนหนึ่งเนาะ เพื่อมีเอื้อยใหญ่เอื้อยใหญ่ โยนมาให้เพิ่นนี่เพิ่นจะเอาไปเฮ็ดหยังถ้ามีเงินจะไปเฮ็ดหยังในโตเฒ่าปานนี้แล้วคิดว่าจะเฮ็ดหยัง
ฉันจะเข็ดจมูกกับเพชรนม
เอาไปซื้อโทรศัพท์ใหม่บ่ดีอีกก่อนบ่นะ
อ่ะเขาถามอยู่ในนี่ก่อน
เออเนาะขอโทษค่ะ
รู้แล้วว่าจะไปซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วนี่คือคำถาม
ขอโทษค่ะ
จมูก
จ้ะ
อ๋อมันโด่งขนาดนี้เสียวมันขึ้นมาอยู่ในผาก
มันบ่โรมันฮักนี่นะ
ฮะถือผัวตีได้น่ะ
พอดี
ดังนางเดียว
บ่ ประเด็นผัวตีเธอตอนเด็กฉันยังน้อย
เอามีตอนยังหน่อยเสย
ฉันก็ อีนี่มันเกิดมาแล้วมันไงรถบ่
คือจะว่าฉันเกิดมาอะไรเยอะเลยเท่าเลย
มันมีที่มาที่ไปคือว่า ฉันก็ไปหัดขี่รถถีบนั่นเลยเธอ เอออ้ายฉันก็อยู่น้ำลังค่ะ ฉันก็คับอันจับแฮนด์มันน่ะเด้
แล้วเธอเอาหน้าถีบติ
โอ้ยมันก็ยู่ใส่ต้นเสาพุ่นล่ะค่ะ
เอ้าฉันอาย
ฟังเบิ่งประวัติแต่ละคนพี่น้อง
ยู่ใส่ต้นเสาแล้วก็อันตรงอันมันอันเด็ดปั๊บใส่ต้นนี้ตาเลือดกับว่านออกก็ให้ตายกันเลย
มาที่นี่ดังกระเบี้ยวเลย
ดังกระเบี้ยวเลย
ของฉันคือมีแต่เจ็บแต่ไข้อันแอบรถ
ฉันก็เลยอยากทำจมูกใหม่แต่ก็จะทำนม
อันมี FC เป็นหมออยู่บ่นะ <laughs> อ้าวเพื่อเขาอยากให้เธอไปรีวิวบัน
เฮ้ยสิ50เลยยังอยากเฮ็ดนมอยู่เนาะ
อ้าวแต่แม่สิต่างแล้วก็ยังเฮ็ด
ไอ้จะไปเปรียบเทียบอย่างเขาเจ้า
ฉันก็อยากเฮ็ดคือลาวเนาะ
เขาว่าขางละเท่าไหร่นั่นน่ะเขามีเงิน
ฉันก็บ่เฮ็ดแพงเท่าลาว
อันอ๋ออันนี้แค่คิดเนาะ
โอ้ยยอง
คนเรามันต้องมีความฝันของตัวเอง
โอ้ยตายแล้วจะมีหนอกมีนม ส่วนอำมาราเองนะพี่น้องบ่คิดอยากมีอย่างในโตตนนี่
เอาอยากตาย
แต่มันก็ไปป่าถิ่มที่ล่ะ
บ่อยากมีอหย่างแล้วก็บ่อยากเฮ็ดหยังเจ้าค่ะนางบ่อยากเฮ็ดหยังเจ้า
คันมึงว่าบ่อยากมึงว่าบ่อยากมีนมมึงคือเอาฟองน้ำมาเนี่ย
เอ้ย
อันนั้นยามออกงานก็เฮ็ดให้มัน
อย่ามาเว้าดิมึงก็ยังอายอยู่นี่มึงปีนไปอยู่
ให้มันคือกับอันผมยาวแบบว่าอันนี้คือบ่มีนม
มึงก็ไปเฮ็ดนมเลยบ่ดีกว่าว่าต้องบ่เอาฟองน้ำใส่ยามออกงานก็สิได้สวย
ย่านเจ็บ
โอ้ย เขาบ่ได้ไปมาป้าจึกมึงโลด
กูบอกว่า
ก็ต้องใส่ยา
แนะนำให้มันไปผ่ามดลูกนะ
อย่าหมกอย่ามึนอย่าอิหยังให้เฮาเลยเฮ้ย
เอาถามมันอีกแม่อย่าดีมดลูก
ว่าเรื่องยามดลูก
เรายังบ่ทันมาแต่นาพองผูก
มื้อนี้ก็ยังบ่มา
ยัง
มื้อก่อนก็บ่มา
ยังเราไป 3-4 มื้อแล้วน้องเราบ่สบาย
เออบ่มาเลย บ่ได้แตกกับมดลูกมันก็ย้อนขา
เราซ้อมหาใจอยู่ทันมาบ่
หาจะพังงาพังงาบ่
เออข่าวออกซีอยู่แต่ไม่เธอไม่อยากสวยเหรอเธอไม่อยากทำน้องหนังน้องหนังหน้าเธอเหรอ
ไม่คิดนะ เพราะว่าอะไรถ้าทำไปทำไปเพื่ออะไรคะ
ก็ทำให้มันดูดีของเจ้าของ
เฮ็ดให้เจ้าของดูดีสิเพื่อหยังก็เพื่อตัวเอง
ทำไม
เนาะอ่ะมึงจะเฮ็ดเพื่อไผเฮ็ดเฮ็ดในนางหน้าตัวเองก็เฮ็ดเพื่อตัวเองนี่แหละค่ะ
หรือเราจะเฮ็ดให้ผู้ชายมันลงหล่อนเบ้า
ถ้านางจะทำนะคิดจะทำไปนานแล้วแต่นาง
โอ้ยเมื่อก่อนน่ะมึงบ่ได้มีเงินอีปอบทางใส่มึงเอ้ยมึงก็ทุกข์งอๆคือกันกับกูนี่
ฉันจะว่าเด้อ เมื่อก่อนฉันก็บ่เคยคิดจะเฮ็ดศัลยกรรมเพราะว่าฉันสวย
นี่เด้สะอันนี้เด้สะอุ้ยแข็งอยู่นะ
ฉันไม่สวยแต่
มึงไปเฮ็ดหมอใดมันคือธรรมชาติ
แต่ทุกมื้อนี่อีโตอีเท้าเอ้ยตีนกากะมา
บ่ได้ฉันบ่ได้มีตีนกา
เหี่ยวย่นเข้าไปเบิดละเอา
ฉันบ่ได้มีตีนกาได้มีตีนนกกระจอกเทศ
มันก็คิดอยากเฮ็ดแต่ว่าคนเฮามันก็อยากเออมันติ่งมันตึงแน่เราได้ดูดีเนาะบ่ได้ว่าจะเฮ็ดให้มันงามให้ผู้นั้นผู้นี้ย่องดอก
เฮ็ดแล้วเราก็ไปหาเซิร์
ห่ามึงเอ้ยเฉาฮอดตายก็ยังอยากเฮ็ดหนา
บ่แล้ว
อีห่าเฒ่ามึงโอ้ยจะเป็นมึงเบิ่งสังขารเจ้าของถ่ายตายนี่นั่นโน่นนี่นั่นโอ้ยคันกูว่าเฒ่ากูสิอยากเฮ็ดบ้าคันกูเป็นผู้ชายชำนาญกูสิอยากเฮ็ดวะเนาะ
มึงเลยบ่ให้กูเว้าเลยนะมึงเว้าแทนกูเอง
เอาฉันเถียงกับเจ้าของอันนี้นะฉันบ่ได้ว่าอีหยังเรื่องของเรื่องฉันเถียงกับเจ้าของซื่อๆนี่แหละ
เบิ่งกลัวเถียงกับเจ้าของก็เป็น
บ่อยากเฮ็ดหยังพี่น้องนางบ่อยากเฮ็ดหยังใช่ป่ะ
แหน่ก็อยากเฮ็ดที่ถ้าคิดกะบ่เฮ็ด
นางบ่อยากเฮ็ดหยังเพราะอิหยังบ่
ว่า
เพราะย่านบ่มีเงินให้ผู้ชาย
เอาไว้เปย์ผู้ชาย
เออ
ว่าเราก็อยากเด้
น่ะ เด็กน้อยม.6 ม .7 มานี่นางโอ้ยเล็บเบี้ยนรวบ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 
แล้วมาแล้ว Video.Guru ฮะวิดีโอกูก็นั่นแล้วมันนั่น
เขาเมื่อบ่หรือบ่
ชุดซิมยังกัน
โยเขาก็สิเมื่อแต่ว่าโดดๆเขาก็จะมาเถอะ
ให้เขาบ่ขอให้เขามาหาเราอยู่ที่แถวลัดแถวป่า
ก็ได้ ก็มา
ไปหาลัดแถวโคกเฮ็ดน่ะบ่
ก็มาแล้วเด้อเขาดีอย่างเลย
กลัวน่ะ ใส่ถุง80ชั้นเลยนะ
ก็เรื่องเนี่ย
โซเล่เรื่องผู้ชายเจ้าค่ะ
คันว่าเรื่องผู้ชายแหละผู้สั้นสั่งลอง
บ่ได้เจ็บบ่ได้ปวดเนี่ย
โอ๊ย โอ๊ยโมเมนต์พอลาอีกหรือเปล่า
เอาลาซะ
อุสุกุนะมีเริ่มอาการไอ
นั่น มึงไปกักตัวไหมมึงมาหายามลามไปกักตัว
แต่ว่านางอะสีด
ฉันฉีดยาอันวัคซีนอะไรเธออย่ามาใกล้ฉัน
นางสีนั่น ปิดปากเด็กกูก็ปิดอยู่เฉย
บ่ได้เจ็บบ่ได้หยังบ่
ก็เจ็บอยู่เจ็บตอน
ทำถึกเซิง
เขาจับเป่งน้ำยาลงมานะมันก็เจ็บอยู่แบบ ลอยลงหน่อยนึง
เจ็บสัมพัวเซิงอยู่บ่เฮ้ย
แต่คือสิบ่ซ้ำทุงรุดอ่ะ
อะไรทุง หมายความว่าหยังมันคืออหยังฉันบ่เข้าใจทุงบ่
เอา
ศพหลุดค่ะ
ปอกรุดเด้ นี่จ้ะ
แต่หลอนอีใต้เปื่อย
ความโง่นะจุเนาะ
มันบ่ได้หลุด
30 40เลยกะยังบ่รู้จักรักษาปอก ว่าปฏิอาย
โย่เอาความจริงมาเปล่า
เปิดขึ้นมาหน้ามานั่น
มานะปิดพอไปแล้วพี่น้องเครื่องจบไปซ้ำนี่แหละค่ะ
แต่ละกคลิปนี้ก็ว่าซ้ำนี่เลยเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้พวกนางในเด้อจ้าซุ้มอย่าหักไม่ซุ้มเก่านี่แหละค่ะ
ลูกนะแม่
เอ้าเป็นยังอีกบัดนี้
เอาไปเป็นอีหยังเลย
นางไห้นางว่าชั่วโมงนางบ่ทันผ่าน
พี่น้องเบิ่ง มื้อละ10เทื่อด้วยคลิปเก่าแล้ว
นางบอก
รีก็ไปก็มาเห็นว่า
นางบอกให้วนวนวนเบิ่งเด้อเพราะว่านาง
เรื่องของเรื่องก็อยากมีเวลาเด้อยากมีเวลา